ชีต้าชีต้า ชีต้า
ฮะ
รู้ยังเนี่ย
รู้รู้อะไรอีกอะ
ก็วันเนี้ยไม่มีใครอยู่บ้านเราอยู่กันสองคนอีกแล้ว
อ๋อ ก็ไม่แปลกนี่แม่ไปส่งน้องเรียนพิเศษเดี๋ยวก็กลับมา
โอ้โห กว่าจะกลับมาก็มืดแล้วเราจะใช้ชีวิตกันยังไงเนี่ย
เวอร์ไปละเจ๊ก็ใช้ชีวิตปกติแหละจะตื่นเต้นอะไรเนี่ยเจ๊
เอา เราก็ต้องเอาตัวรอดกันสองคนไงทำนู่นทำนี่ทำนั่นกินน่ะ
อ๋อ จะทำอะไรกินก็ไปซื้อเซเว่นไง
โอ้โห เซเว่นมันเบื่อแล้วอะอยากแบบเปลี่ยน feel มั่งอะ
เปลี่ยน feel เปลี่ยน feel อะไร
ก็แบบออกไปล่าหาวัตถุดิบมาทำเป็นอาหารไง
ล่าล่าอะไรเจ๊เจ๊จะไปล่าอะไร
ก็พวกสิงโตเสือหมีอะไรพวกเนี้ย
โอ้โห เลอะเทอะแล้วไปไปให้มันกินเลยดิ
ไม่เอาเสือสิงก็ได้เอาอะไรก็ได้ที่มันล่าง่ายๆอ่ะ
ล่าง่ายๆอะเหรอ ตกปลาปะล่ะ
ตกปลาเออเอาดิเจ๊ยังไม่เคยตกปลาเลย
งั้นก็รีบไปเลยเดี๋ยวมันจะมืด
ไปดิ
อ่ะได้เบ็ดแล้วตกปลา
เบ็ดคันแค่เนี้ยเหรอแล้วมันจะตกปลาไหวไหมเนี่ย
ตกให้ได้ก่อนเถอะอย่าเพิ่งห่วงว่ามันอ่ะจะเอาปลาอยู่หรือเปล่า
แล้วคันมันเล็กแค่นี้จะเอาอยู่จริงๆเหรอ
เอาอยู่ดิ นี่เบ็ดเนี่ยสั่งมาจากเมกาดูอย่างเหนียว ลอกนี่สวิตช์บอกเลยอย่างแข็งแรงนี่เลยทีเด็ดเหยื่อจากยี่
เหยื่อมาจากญี่ปุ่นเลยเหรอ
ไม่ใช่อ่ะร้านทุกอย่างยี่สิบหน้าปากซอยอ่ะ
โอ้ย แล้วพวกคันมาจากอเมริกาจริงอะ
เปล่า อันเนี้ยเมกาเมกาบางนา อันเนี้ยแถมมาที่พูดไปอ่ะโม้
โอ้ย ไปเถอะเดี๋ยวมืด
อ๋อ ไปเร็ว
ไหนอะตกตรงไหนอะ
ไปนู้นดีกว่า
ทางนู้นเหรอ
อืม
ปะ โอ้ หลังบ้านเรามีน้ำตกด้วยเหรอเนี่ย
ไปเลยเจ๊เดี๋ยวมืด
ชิต้าตกตัวใหญ่เลยนะ
ใหญ่ไปเถอะ อืม เรียบร้อยเจ๊ พัง
เอ้า โอ้ทำไมของกระจอกอย่างเงี้ย
ก็มันถูกอะจะเอาอะไรดีนักหนา
โอ้โห ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยมาตั้งไกล
ก็เอาไงอะมันพังตกไงอะ
โอ้โห เลยไม่มีวัตถุดิบไปทำอาหารเลย แล้วเจ้าไงอะ
ก็กลับดิ เออ เขาเห็น แม่ซื้อไส้กรอกมา
ไส้กรอกไส้กรอกแหละ
ไส้กรอก ที่มันกินแล้วแบบมันพุ่งๆอ่ะ
อ๋อที่เขากินในโซเชียลเหรอ
เออใช่นั่นแหละที่เขากินอย่างพวกกิมจงกิมจิผักอะไรเงี้ย
เอองั้นไม่ต้องจับแล้วป้าไปของฟรีดีกว่า
เอาดิแต่เก็บไงอ่ะต้องต้องต้องหมุนเหรอ
อ๋อหมุนหมุนไป
อ๋ออ๋อ มายังอ่ะ ฮึโคตรกาก
ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยพังง่ายขนาดเนี้ย
ซื้อมาร้อยหนึ่ง
<laughs> มันก็สมควรพังง่ายแหละแค่ร้อยเดียว
มันก็พังง่ายเกินรู้ไหมตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยยังตกปลาไม่ได้สักตัวเลย
นี่แหละทำบาปไม่ขึ้นไปเถอะทำไส้กรอกอะไรของแม่เหอะหิวแล้ว
อืมไปดิป่ะ
อยู่ไหนอะ
เนี่ยตู้เย็นเนี่ย อืม
อ๋อ ไส้กรอกน้ำซุปซอสบูดักโลเซ่
อันนี้แหละเจ๊
แล้วมีอะไรอีกอะ
มีผักกิมจิโอ้โหครบคือของฟรีอะเจ๊
แจ่มเลยปะ
มาเจ๊อะเอาไปเวฟเดี๋ยวเขาอะจัดผักรอ
โอเค
Mama, sweet advice
มาแล้วเวฟมาแล
always did me right.
้ ว
เอาเจ๊ใส่เลย
She said the simple things are the best things in life. She had a
ไหนเจ๊ขอลองหน่อยดิเห็นเขากัดแล้วมันแพ้ออกมา
เอาดิ
to me.
อืม
She said, boy, if you do what I say,
โอ้เป็นไง
เฮ้ยนี่ไง
เป็นไงบ้าง
อืมอร่อย
อร่อยจริงเหรอ
อืม
ไหนเจ๊ลองกินกับกิมจิดูดิ
อืมเจ๊ลองดิ อืมโคตรอร่อย
อร่อยจริงเหรอ
อืม
อร่อยมาก ไหนดูดิมันจะระเบิดไหม อืมไม่ระเบิดฮะแต่อร่อย
กินกับกิมจิกับผักโคตรอร่อยชิต้าลองดิ
จัดไป
I can still hear her voice saying, boy, you got enough. Listen up.
อืม อืม
โคตรฟินเลยใช่ปะ
อืม
ลุยต่อดิ
Cups of whiskey on a double date with a splash of playing hooky, hanging out on the lake. A kiss in the sun and a dog and a hunt, yeah, you know that's my dreams, not a house in the hills or a new Corvette.
โคตรแซ่บ
โคตรแซ่บ ไส้กรอกซอสบูรักโรเซ่กินกับผักกับกิมจิก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ไม่เคยกินแบบนี้เลย อร่อยจริง
ทุกคนคะ อร่อยจริง ทำง่ายๆ ลองไปทำกินกันดูนะคะ ส่วนวันนี้พ่อเราขอตัวไปเอาชีวิตรอดก่อน
แต่บอกเลยว่าอร่อยจริง
จริง
Mama's sweet advice always did me right. She said the simple things are the best things in life.